เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้ช่วงเที่ยงๆครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของทีมกันก่อน ภายหลังข่าวจากฝั่งเยอรมันยืนยันว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมเต็งสำหรับการจะคว้าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าจากอาร์เบไลซิกเข้าร่วมทีม อย่างไรก็ตามนะครับกับรายงานในฝั่งอังกฤษและโดยเฉพาะจากลอรี่วิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดระดับ tier หนึ่งได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มองว่าการล่าตัวเบนจามินเซสโกคือลำดับความสำคัญของทีมในตอนนี้เลยครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับว่าเซสโกถูกทัพผีแดงของเราเนี่ยจับตาและก็เฝ้าดูพัฒนาการของเขามาอย่างยาวนาน แต่ด้วยผลงานของเขาในช่วง สอง ปีกับอาร์เบไลซิกยังไม่ตอบโจทย์ทางฝั่งทีมผีแดงของเราเท่าไหร่ และยิ่งเมื่อต้องมาเจอกับเรื่องราคาค่าตัวรวมถึงค่าเหนื่อยในสัญญาของนักเตะที่สูงเกินไปด้วยทำให้สโมสรจะมองหาตัวเลือกกองหน้าที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาเป็นอันดับแรก และก็ให้ความสำคัญในการล่าตัวเบนจามินเซสโกหรือว่ากองหน้าจากนอกลีกมาเป็นลำดับถัดไปมากกว่านั่นเองครับ ซึ่งไอ้ตรงที่ว่ากำลังมองหากองหน้าในพรีเมียร์ลีกมากกว่านี้ก็ตรงกับที่คริสวีเลอร์อีกหนึ่งสายข่าวแมนยูไนเต็ดได้ยืนยันไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกันนะครับว่าบอร์ดของสโมสรนะเหมือนจะยอมรับไกลๆกับรูเบนอาโมริมไปแล้วว่าทีมอาจจะหากองหน้าตัวเป้าให้เขาไม่ทันในเกมเปิดหัวซีซั่นที่จะพบกับอาร์เซนอลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ และกองหน้าที่มีโอกาสจะย้ายเข้ามาในตลาดนักเตะรอบนี้คงจะเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์ในลีกอย่างเช่นโอลี่วัตกินส์ของแอสตันวิลล่าหากว่าราคาไม่แพงเวอร์เกินไปครับด้วยที่กับดีลของไอรีวัตกินส์นี้ครับทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวคนดังก็ยังได้ออกมาร่วมแสดงความเห็นนะครับว่ากับกองหน้าจากแอสตันวิลล่ารายนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะสนใจมากจริงๆโดยที่เขาก็ได้กล่าวผ่านทางพอดแคสต์ Here We Go ตอนล่าสุดว่าโอลิวัตกินส์เป็นกองหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความชื่นชมเป็นอย่างมากและก็เป็นตัวเลือกที่พวกเขาพิจารณามานานหลายสัปดาห์แล้วแม้ตอนนี้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือว่ามีการติดต่ออย่างเป็นทางการแต่ในกรณีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าก็ดีมากๆซึ่งอาจจะเปิดโอกาสให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ส่วนทางด้านเบนจามินเซสโกกำลังถูกพูดถึงภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันแต่เขาก็ถูกมองว่ามีราคาที่สูงและดีลนี้ก็ไม่ง่ายเลยสำหรับพวกเขา หลังจากนั้นครับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ยังได้เสริมถึงข่าวลือระหว่างอเลฮันโดรกานาโชกับเชลซีด้วยเช่นกันนะครับว่ากับข่าวที่ว่ากานาโชอาจจะย้ายไปยังเชลซีเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะมีมูลความจริงอยู่บ้างแล้วครับเนื่องจากว่าเชลซีเองก็ต้องการจะปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมด้วยชื่อของนิโคลัสแจ็กสันถูกพูดถึงในการเจรจาและก็รวมถึงคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีการพูดถึงในช่วงต้นซัมเมอร์และเชลซีเนี่ยอยากจะปล่อยเขาออกจากทีมมากที่สุดแล้วครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอายังไงต่อครับเพราะว่าการนาโชที่เชลซีสนใจอาจจะใช้เป็นการต่อรองหรือว่าแลกเปลี่ยนนักเตะบางคนได้นั่นเอง มาต่อกันที่สถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับด้วยทางฟาบิสโอโรมาโนได้อัปเดตไว้ผ่านทางพอดแคสต์ Here We Go เช่นกันว่าตอนนี้ตัวเลือกที่เป็นไปได้หากว่าจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมผีแดงเรานั่นจะเหลือแค่สองรายเลยครับก็คือเซนลาเมนส์นายด่านวัย ยี่สิบสาม ปีจากรอยัลแอนเวิร์ปและก็เอมี่มาดิเนสจากแอสตันวิลล่าโดยที่เรื่องนี้ครับฟาบิสโอโรมาโนได้ออกมาให้ข่าวว่าผมคิดว่าเป้าหมายถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นผู้รักษาประตูตอนนี้พวกเขากำลังหารือกันภายในเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องการจากผู้รักษาประตูคนใหม่ไม่ใช่แค่เพราะว่าอาการบาดเจ็บของอังเดรโอนาน่าเพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บหนักและก็จะกลับมาในเร็วๆนี้แต่ก็ยังรวมถึงสถานการณ์ของอันตายบายินเดียด้วยเช่นกัน ตอนนี้มันมีอยู่สองทางเลือกก็คือไปคว้าผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์และก็สามารถสร้างผลกระทบต่อทีมได้ทันทีเช่นเอมี่มาดิเนสที่อาจจะย้ายออกจากแอสตันวิลล่าและก็มีความสนใจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากด้วยแต่ทว่าเรื่องค่าตัวก็ยังคงค่อนข้างแพงและไม่สามารถจ่ายได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าอีกทางเลือกนึงก็คือผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ไปพร้อมๆกับอังเดรโอนาน่าโดยหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงที่สุดก็คือเซนลาเมนจากรอยัลแอนเวิร์ปซึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์สูงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ติดตามดูฟอร์มมาอย่างยาวนานและตอนนี้พวกเขานะก็ได้มีการติดต่อกับรอยัลแอนเวิร์ปแล้วเพื่อสอบถามเงื่อนไขของดีลนี้และผมก็คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนด้วย มากันที่ข่าวการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของมาคัส แรชฟอร์ดที่ได้ย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนาสมใจซึ่งก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับและมันก็มีอยู่คำถามหนึ่งครับที่นักข่าวสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากทีมไปตั้งแต่ตลาดมกราคมอย่างแอสตันวิลล่ารวมถึงซีซั่นนี้ที่เขาก็ต้องย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวก็ถือว่าตอบคำถามนี้ได้ดีโดยที่ไม่ได้กล่าวโทษสโมสรแต่อย่างใดโดยต่อเรื่องนี้ครับแรชฟอร์ดได้ให้สัมภาษณ์ว่า สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงและพวกเขาก็อยู่ในช่วงนั้นมาระยะหนึ่งแล้วผมไม่มีอะไรจะพูดในแง่ลบเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นส่วนสำคัญไม่เพียงแต่ในอาชีพของผมเท่านั้นแต่ก็ยังรวมถึงชีวิตของผมด้วยผมรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสในการเล่นให้กับพวกเขาแต่ฟุตบอลก็เหมือนกับชีวิตและไม่ใช่ทุกอย่างจะง่ายอย่างที่คุณคิดนี่คือก้าวต่อไปของผมบทต่อไปของผมและผมก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะพยายามพัฒนาตัวเองและก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ผมแค่อยากจะขอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีและก็หวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในอนาคตด้วย ก็สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดนะครับจะพูดยังไงดีเนาะเพราะว่านักเตะเองก็ทำตัวเองล้วนๆจะมาโทษนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เลยเพราะหากว่าตอนนั้นตัวเองนะตั้งใจเล่นทำทุกอย่างเพื่อทีมไม่นอกลู่นอกทางคำว่าตำนานของสโมสรคนต่อไปนี่ไม่ไกลจากตัวเขามากนักเลยครับแต่เมื่อสุดท้ายมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเส้นทางใหม่ของเขาก็ขอให้เขานั้นโชคดีครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโชเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือของทีมผีแดงเรานะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวน่ะได้เปิดใจถึงการเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากทางหลุยส์ฟานกัลเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ทีมก็ยังคงอยู่ในช่วงวิกฤตและแน่นอนว่าจนถึงตอนนี้เขาก็ยังเป็นกุนซือที่พาทีมประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วยแถมก็ยังได้จิกกับทีมเรือใบเล็กน้อยนะครับต่อเรื่องการผิดกฎการเงินโดยต่อเรื่องนี้ครับโชเซ่ มูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Canal Plus ว่า มันเป็นช่วงวิกฤตของสโมสรซึ่งไม่ใช่แค่การที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจากไปแต่รวมถึงการที่เดวิดกิลออกไปด้วยเดวิดมอยส์เข้ามารับช่วงต่อแต่เมื่อสารคดีของผมออกใน Netflix เรื่องทั้งหมดจะถูกเปิดเผยเองผมเข้ามาหลังจากนั้นและตอนที่ผมมาถึงสโมสรยังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเราคว้าแชมป์ได้หลายรายการร่วมกันและเราเองก็จบอันดับที่สองในลีกได้ด้วย กับบางทีมผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าทำไมบางสโมสรที่โดนลงโทษเรื่องกฎ Financial Fair Play ถึงยังสามารถจ่ายเงินซื้อนักเตะได้ตามปกติผมคิดว่าพวกเขาควรจะถูกหักแต้มด้วยซ้ำแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนลงโทษทางกฎหมายและเราควรจะคว้าแชมป์ลีกแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นผมก็คิดว่ามันก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับผมที่จะมีความมั่นคงและก็ความต่อเนื่องในการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้นอยู่ดี หลังจากนั้นครับโชเซ่ มูรินโญ่ก็ยังได้พูดถึงการปรับโครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการมีเซอร์จิม แรตคลิฟเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมรวมถึงการที่เขายังคงยืนยันว่ายังคงให้การ support การทำงานของรูเบน อาโมริมครับโดยต่อเรื่องนี้โชเซ่ มูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า วันนี้ผมคิดว่ากับการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสรคนใหม่กับเจ้าของที่ไม่มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลมากนักแต่ก็มีประสบการณ์ในเรื่องของกีฬาสิ่งที่เกิดขึ้นกับรูเบน อาโมริมจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกไปจนถึงได้รับความต่อเนื่องและก็ความมั่นใจให้ทำหน้าที่ต่อไปซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นสัญญาณว่ามีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะภายในสโมสรด้วยความมั่นคงแบบนั้นเราทุกคนคงเห็นตรงกันว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีศักยภาพและก็มีบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งผมคิดว่าเขามีศักยภาพสูงมากที่จะทำผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ